เรามาดูในเรื่องของความรักที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับดูซิว่าอดีตเป็นอย่างไรนะครับอดีตไพ่ขึ้นเป็นมัจฉานุนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นสามถ้วยการปฏิสัมพันธ์กับคนที่ผ่านๆมานะครับมันเหมือนเอาตัวรอดมากกว่านะค่อยๆสร้างความสบายใจให้ดียิ่งขึ้นมากกว่าคอยจะอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนรอบข้างให้ใจสบายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคานะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือเหรียญนะครับในเรื่องต่างๆที่คุณก็ต้องค่อยๆปรับใจนะไพ่ขึ้นว่า เงินมีไหมหมายถึงว่าอาจจะต้องใช้เงินเปย์ตัวเองหนักหน่อยเพื่อจะสร้างความสบายใจนะแต่มาถามว่าดีไหมมันก็ไม่ได้แบบดีมากนักแต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะเยียวยาจิตใจอย่างไรในปัจจุบันเพราะว่าเรื่องต่างที่มันเกิดขึ้นมันก็อาจจะต้องหาอะไรทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีมากขึ้นมากกว่านะครับอนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ธรณีความเข้มแข็งนะจิตใจต้องเข้มแข็งให้มากๆแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นสามไม้นะครับมันบางอย่างที่มันติดอกติดใจคุณอยู่เรื่องราวเก่าๆนั่นแหละมันค่อยๆที่จะย้อมใจตัวเองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หาทางที่จิตใจคุณนะค่อยๆดีขึ้นไปก่อนนะครับอนาคตมันก็ยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับปัจจุบันนะไพ่ขึ้นเป็นทั้งพระแม่คงคาทั้งพระแม่ธรณีเนี่ยนะมันมีเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากในใจของคุณนี่แหละต้องให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของความรักเก่าจะกลับมาไหมจะหวนกลับคืนมาหรือเปล่านะครับไพ่ขึ้นเป็นสมหวัง สมหวังนี่ยังไงนะครับดูซิ ก็มันเป็นในเรื่องของที่มันสร้างประสบการณ์ใหม่ๆมากกว่าเรียนรู้จากเรื่องราวเก่าๆนี่แหละดังนั้นความรักเก่ามันก็ค่อนข้างจะไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องไปคิดดีกว่าเพราะว่าแค่ขนาดปัจจุบันคุณยังลืมไม่ลงเลยนะมันก็เลยทำให้คุณมันแบบมีความที่มันเก็บซ่อนความรู้สึกอยู่ดังนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะเดินต่อไปได้ยากเหมือนกันที่จะเริ่มต้นรักเก่าๆที่มันผ่านพ้นมาแล้วนั่นเองนะครับมาดูความเป็นไปได้ว่าความรักใหม่จะเข้ามาไหมดูซิความรักใหม่เป็นอย่างไรไพ่ขึ้นครอบครัวมีโอกาสที่จะมีคนมาจูงมือ เรานะก้าวข้ามความทุกข์ไปได้และทำให้คุณรู้สึกหมดแบบสร้างความสุขสร้างความสมหวังได้เลยนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันเมื่อคุณพร้อมที่จะมีรักนะครับและสร้างความอบอุ่นใจและมีครอบครัวที่ดียิ่งขึ้นในอนาคตได้ด้วยเช่นกันก็ถือว่าเป็นการที่คุณเนี่ยผ่านเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันผ่านมาแต่มาถึงปัจจุบันแล้วคุณสร้างสิ่งใหม่ๆที่ดียิ่งขึ้นกว่าก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่าเราไพ่จะแนะนำอะไรไหมดูซิไพ่แนะนำอะไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่มันหาทางออกในเรื่องของความทุกข์ในห้องช่วงนี้ให้ดีที่สุดนะครับรักษาจิตรักษาใจของคุณให้มั่นคงมากขึ้น เยียวยาสร้างพลังใจนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเกิดความสุขในทิศทางที่ดีนะครับให้ไปทำอาหารเนี่ยหมายถึงว่าทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับแล้วก็สร้างความสุขให้มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับให้ขึ้นในเรื่องของการที่มันช่วงนี้มันอาจจะต้องเยียวยาจิตใจตัวเองในหลากหลายหนทางนะมันก็ต้องลองผิดลองถูกไปแต่ต้องบอกว่า ทุกข์มันเกิดที่ใดก็ต้องแก้ที่นั่นนะครับมันเกิดที่หัวใจเราก็ต้องแก้ที่หัวใจเกิดที่ความทุกข์ในจิตใจบางครั้งเราไปแก้ทางอื่นนะไปบางคนก็ต้องไปสูบบุหรี่ไปกินไปดื่มสุราไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปใช้เงินแต่บางครั้งมันเป็นปลายเหตุนะครับต้องหาในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองจริงๆนะครับแล้วก็แก้ในจุดนั้นก็ดีที่สุดเลยนะครับนั้นความรู้สึกความอบอุ่นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากครอบครัวอาจจะเกิดจากคนรอบข้างนะครับว่าทุกคนก็ยังมีความรักให้กับเราอยู่เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกนี้นะครับ ไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของจิตใจนะครับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆหากคุณมีพลังใจที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มันทำให้คุณเปิดใจรับรักใหม่ๆเนี่ยเข้ามาได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ judgment นะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น My King นะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆให้มันผ่านไปตามกาลและเวลาก็แล้วกันนะครับมันอยู่ที่ตัวคุณเองแล้วเมื่อคุณวางใจได้ในเรื่องของความรักเนี่ยทุกอย่างก็เริ่มต้นใหม่ได้ด้วยเช่นกัน ไพ่ขึ้นต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระเกศหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวคุณอยู่นะแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นปีมะเมียนะครับในเรื่องของความมุ่งมั่นนะความตั้งใจ การตัดสินใจการกระทำให้เกิดความสำเร็จนั้นความรักมันอยู่ที่การกระทำอยู่ที่ความคิดอยู่ที่จิตใจของคุณและถ้าหากจะเสริมพลังงานที่ดียิ่งขึ้นเนี่ยไพ่ขึ้นว่าให้เราอุทิศบุญให้กับ เทพเทวาที่ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาและให้ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าชะตาของคุณนะเพราะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระแม่คงคาแล้วก็พระแม่ธรณีเลยนะครับในเรื่องของพลังงานที่ต้องมีการอุทิศให้แล้วก็ส่งเสริมให้คุณเนี่ยสมหวังมากยิ่งขึ้นจากปัจจุบันจนถึงอนาคตนั่นเองนะครับเป็นพลังใจให้